ข่าวดี คู่รักดังประกาศเบบีคนที่สองมาแล้ว ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ภรรยาคนสวยของนักร้องหนุ่มหล่อกวินท์ ดูวาล ประกาศข่าวดีสุดพิเศษ ผ่านทางโซเชียลว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว ข่าวดีนี้ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นและยินดีไปตามๆกัน โดยทั้งคู่ได้แชร์ภาพความสุขในช่วงเวลานี้ พร้อมข้อความสุดอบอุ่นที่บ่งบอกถึงความตื่นเต้นและความคาดหวังที่มีต่อการต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัว โดยโพสต์ดังกล่าว เธอได้เขียนแคปชั่นว่า number two ซึ่งทางทีมงานเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่และลูกมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ